เป็นเรื่องราวดีๆในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนที่ผ่านมาได้มีการปล่อยคาราวานสินค้านะครับธงฟ้าสินค้าห้าล้าน เพื่อเป็นการบรรเทาในเรื่องของการเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ตกงานบ้าง แล้วก็สินค้าบางอย่างก็ขาดตลาดวันนี้นะครับ ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับจังหวัดสงขลากระทรวงพาณิชย์ปล่อยคาราวานสินค้าธงฟ้าสินค้าห้าล้านนะครับต้านภัยโควิด สิบเก้า ในรอบที่สองในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปติดตามกันครับณบริเวณที่ว่าการอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานายธรรมรงค์คงวัดใหม่รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยนางสาวฉัตรสุดาชุมแสงพาณิชย์จังหวัดสงขลานายวิชัยศรีสมโพธิครับเกษตรจังหวัดสงขลาและส่วนราชการในพื้นที่ร่วมกันปล่อยขบวนรถคาราวานสินค้าธงฟ้าและสินค้าฮาลาลครับต้านภัยโควิด สิบเก้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในพื้นที่ปัตตานียะลานราธิวาสก็ได้มีการปล่อยรถสินค้าธงฟ้าสินค้าฮาลาลไปมากกว่า สิบ คันนะครับซึ่งก็ว่าด้วยเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นนะครับนำไปประกอบอาหารนำไปใช้ในครัวเรือนมีความจำเป็นมากเลยทีเดียวเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาความเดือดร้อนลดค่าครองชีพในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่สี่อำเภอจังหวัดสงขลาอันประกอบไปด้วย อำเภอจะนะ นาทวีเทพาและสะบ้าย้อย นายธรรมรงค์คงวัดใหม่รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวว่า จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบทั้งในด้านเศรษฐกิจการสร้างงานครับไม่มีอาชีพลดงานและสูญเสียรายได้เช่นเดียวกับจังหวัดสงขลาที่ต้องมีการกำหนดมาตรการต่างๆเพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ในขณะที่ปัญหาปากท้องและค่าครองชีพเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกัน โดยทางศอบต.จึงได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์และจังหวัดสงขลาจัดกิจกรรมสินค้าธงฟ้าสินค้าฮาลาลต้านภัยโควิด สิบเก้า ขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นความลดรายจ่ายลดค่าครองชีพช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้มีโอกาสจับจ่ายใช้สอยสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในราคาที่เป็นธรรมครับ สำหรับการจัดกิจกรรมสินค้าธงฟ้าสินค้าฮาลาลต้านภัยโควิด สิบเก้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพถึง ห้า รายการด้วยกันได้แก่ ข้าวสาร น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ปลากระป๋อง และไข่ไก่ จะมีการจำหน่ายในราคาต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไปเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีการกำหนดให้มีการกระจายโอกาสในการซื้อสินค้าอย่างทั่วถึงครับ ภายใต้มาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดสงขลากำหนดครับ เช่น การเว้นระยะห่างในการรอคอยซื้อสินค้า การจัดให้มีการใช้เจลล้างมือก่อนเข้าสู่พื้นที่จำหน่าย การสวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นต้น นอกจากนี้ครับทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีการดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนในอีกหลายกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในห้วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สินค้าต่างๆมีความจำเป็นต่อปากท้องต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ผ่านไปแล้วในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาในสี่อำเภอจังหวัดสงขลาคาดว่านะครับกระทรวงพาณิชย์กับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอบต.ก็จะกระจายให้ทั่วถึงในเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างรวมไปถึงห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยครับ
ค่ะ